สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ปั่นกินเที่ยวออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนเส้นทางหลวงหมายเลข 2077 นะครับ จากสุรินทร์ไปอำเภอบัวเชษนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็จะเดินทางไปที่หาดสุขสำราญนะครับ ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งที่หาดสุขสำราญก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติที่สงบเงียบและสวยงามนะครับ วันนี้ผมก็จะเดินทางไปที่นั่นนะครับ งานนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายโมง10 นาทีนะครับทุกคน ตอนที่ผมเดินทางมาเนี่ยมาถึงก่อนบัวเชษนี่ฝนตกนะฮะทุกคนนี่นะฮะฝนตกพรำๆนะ ซึ่งวันนี้ไม่แน่ใจว่าผมจะเดินทางไปที่หาดสุขสำราญนี่จะเจอฝนหนักหรือเปล่านะครับทุกคนก็รอติดตามนะครับตอนนี้ผมก็จะหาปั๊มก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเติมน้ำมันสำรองไว้นะครับแม่แต่ฝนนี่ตกไม่หยุดเลย <laughs> เจอปั๊มข้างหน้าแล้วนะครับ ปั๊มเขียวเดี๋ยวเราแวะเติมปั๊มก่อนนะครับ สำรองน้ำมันไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวขอเติมน้ำมันก่อนนะครับ กี่บาทนะครับคอยดู อ้าวไม่ถึง100อ่ะ ได้80โอเค ห้วยสุขสำราญอยู่ไกลไหม
ห้วยสุขสำราญ ศรีสะเกษเหรอครับ
ใช่ ตอนออกจากปั๊มมานะฮะทุกคนผมเจอฝนตกเลยไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวขอตัดตอนไปที่หาดสุขสำราญเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หาดสุขสำราญแล้วนะครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากเงียบสงบนะครับ ก็มีคนมาเที่ยวกันนะครับ พาทุกคนมาเดินชมอ่างเก็บน้ำห้วยสำราญกันก่อนนะครับ พื้นที่ก็กว้างใหญ่นะครับที่นี่ โอ้บรรยากาศตอนที่ผมมานี่ฝนเลยฮะดูฮะทุกคน ฝนโปรยมาแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยว เรามาหลบฝนกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยมาชมบรรยากาศใหม่เนาะอันนี้ฝนลงมาแล้วทุกคน นี่นะครับทุกคนฝนตกลงมาพรำๆแล้วนะครับ ผมอยู่หน้า ร้านกาแฟนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับทุกคน ไปกินกาแฟรอให้ฝนหยุดตกก่อนเนาะ บรรยากาศภายในคาเฟ่นะครับทุกคนสวยงาม นี่นะฮะ ตอนนี้ผมก็สั่งลาเต้ร้อนกันนะฮะทุกคน เดี๋ยวฮะฝนหยุดตกก่อนแล้วค่อยไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ นี่ก็เป็นขนมนะของหวานกินคู่กับกาแฟกันนะฮะ แล้วก็มีเครื่องดื่มบริการด้วยนะฮะนี่ บรรยากาศดีมากเลยฮะทุกคนตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศภายในหาดสุขสำราญกันหน่อยนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะผู้คนก็มาพักผ่อนกันเยอะมากนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีบริการลานกลางเต็นท์นะครับทุกคน พื้นที่ กว้างๆนะครับ สู่กับ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ เป็นห้วยสุขสำราญนะครับซึ่ง ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะ เดินจิบบรรยากาศสดชื่นมากนะครับทุกคนชอบมากนะครับตรงนี้ นี่นะทุกคนเขาก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่งจิบกาแฟนะฮะแล้วก็ ชมบรรยากาศสัมผัสกลิ่นไอเย็นตามธรรมชาตินะครับ สดชื่นนะครับเย็นสบายมากเลยครับที่นี่นะครับทุกคน อากาศดีด้วย เนี่ยฮะ บอกเลยว่าอากาศดีมากนะครับ ดูฮะภูเขา ป่าไม้ธรรมชาติ สมบูรณ์ เราจะมาเดินดูอีกรอบนะหลังจากฝนตก มาดูอ่างเก็บน้ำกันหน่อยนะครับ นี่ฮะทุกคน สวยงามมากนะครับ ดูฮะภูเขา ดูอ่างเก็บน้ำ อากาศเขาดีนะที่นี่นะดีมากครับ ตรงข้างหน้าตรงนี้น่าจะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับนี่นะ นี่นะครับเป็นลานกลางเต็นท์ดูนะครับภูเขาธรรมชาติสวยงามมากครับ ช่องสงำ ของเราน่าจะอยู่นู่นนะฮะ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศยามบ่ายๆนะฮะทุกคน ชอบจริงๆดูคนเข้ามาเที่ยวกันฮะมาพักผ่อนนะฮะ อากาศที่นี้ดีมากเลยนะครับทุกคนเขาก็มี ร้านอาหาร ร้านกาแฟ นะครับแล้วก็ลานกลางเต็นท์ แล้วก็ที่พัก ให้ กับคนที่ต้องการจิบบรรยากาศสวยๆงามๆที่หาดสุขสำราญที่นี่นะครับ ไว้บริการดีมากเลยนะครับทุกคน ทางนี้ก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็มี ซุ้มนั่งกินอาหารกันนะครับ ก็จะมีจุดให้เราถ่ายรูปกับวิวธรรมชาติสวยๆนะครับทุกคน อากาศดีจริงๆ เฮ้ยเขาก็มีแพด้วยนะครับทุกคนมีแพไว้บริการด้วยนะครับ นี่ฮะ น้ำสวยสะอาดนะครับทุกคนแยกหญิงชาย อย่างดีเลย นะฮะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอเคนะครับทุกคน อันนี้เราก็จะขอเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ไว้มีโอกาสแล้วเราค่อยแวะมาเที่ยวกันใหม่นะครับ วันนี้เรามาดูครั้งแรกนะที่ผมมานะครับ โอเคนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ EP หน้าว่าจะไปที่ไหน ก็รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ